ศาลสูงสหรัฐเตรียมรับฟ้องข้อโต้แย้งครั้งสุดท้ายจาก TikTok ก่อนถูกแบนต้นปีหน้า คนอเมริกันใช้ TikTok กันเยอะ และความหวาดระแวงที่สสอเมริกันมีต่อบริษัท ByteDance เป็นความหวาดระแวงที่ทำให้พลเมืองชาวอเมริกันเดือดร้อน เขาจำเป็นต้องใช้ TikTok ในการเสพสื่อโซเชียล ดูข้อมูลช้อปปิ้งและทำมาหากิน คนอเมริกันเนี่ยใช้ TikTok เยอะมากเขามีความสุข แต่ว่านักการเมืองอเมริกันเนี่ยสำคัญตนผิด แล้วก็ไม่เข้าใจเลยว่า TikTok ไม่ใช่กองทัพของรัฐบาลพรรคคอมมิวนิสต์จีน TikTok ให้บริการอย่างดีเยี่ยมโดยผู้บริหารชาวสิงคโปร์ที่บริหารบริษัท ByteDance ออกแบบโซเชียลมีเดียแอปพลิเคชันมาให้คนสามารถสร้างคอนเทนต์ได้อย่างเป็นประโยชน์ในการทำธุรกิจ ความโง่เขลาของสสอเมริกันในรอบนี้ทำพลเมืองชาวอเมริกันเดือดร้อน ที่พึ่งที่เหลือก็คือศาลสูงสุด โฆษกของ TikTok เขากล่าวในการแถลงการถึงสำนักข่าว บี บี ซี ว่าเราเชื่อว่าศาลจะมองเห็นว่าการแบน TikTok เป็นสิ่งที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ ดังนั้นชาวอเมริกันกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านคนบนแพลตฟอร์มของ TikTok จึงสามารถใช้เสรีภาพในการแสดงออกต่อไปได้ศาลไม่น่าจะพลิกคำตัดสินก่อนหน้านี้ ซึ่งจะไปขัดกับเจตนารมณ์ของรัฐสภาและทำเนียบขาวนะฮะในมุมมองของศาสตราจารย์มหาวิทยาลัยคอร์เนลซาร่าเครปส์เธอมองว่าคดีนี้ผ่านการพิจารณาของฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติและศาลขั้นต้นแล้ว โดยทุกฝ่ายต่างก็เห็นด้วยกับข้อโต้แย้งที่ว่าการที่ ByteDance ซึ่งเป็นบริษัทที่มีฐานอยู่ในจีน และเป็นเจ้าของ TikTok นั้นก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อประเทศชาติได้ คืองานนี้มันผิดมาจากสภาเลยฮะ มันผิดมาจากสภาเลย ที่ไม่ควรผ่านกฎหมายนี้ออกมา คำถามที่น่าสนใจต่อมาก็คือว่าประธานาธิบดีสหรัฐ ซึ่งเขาไม่ต้องการให้ TikTok โดนปิดเนี่ย เขาจะสู้กับเรื่องนี้อย่างไร หรือถึงเวลาทรัมป์ก็ช่วย TikTok ไม่ได้ ยกเว้นซะว่า TikTok จะยอมขายบริษัทให้กับเพื่อนๆในทุนทรัมป์ที่ทรัมป์หามาช่วย ทรัมป์รับตำแหน่งอย่างเป็นทางการ ยี่สิบ มกราคมที่จะถึงนี้นะครับ คือมันเป็นปัญหาจริงๆฮะมันเป็นปัญหาจริงๆ คือในที่สุดแล้ว ปกติศาลจะรับพิจารณาคดีเพียงปีละประมาณ หนึ่งร้อย คดี จากคำร้องทั้งหมดกว่า เจ็ดพัน คดีที่ศาลได้รับ ก่อนหน้านี้ TikTok พยายามโต้แย้งว่าการแบนของสหรัฐขัดต่อรัฐธรรมนูญ คืออย่างนี้ เรื่องของเรื่องก็คือว่ามันไม่ได้ขัดต่อรัฐธรรมนูญหรอก แต่มันไม่ควรจะทำ คือมันไม่ได้ขัดต่อรัฐธรรมนูญหรอกนะ การแบนแอปอะไรเงี้ย กฎหมายผ่านมาเพื่อแบนแอปแอปหนึ่งอะไรเงี้ย หรือบีบบังคับให้ขายเพราะว่าแอปแอปนั้นอยู่ในบริษัทซึ่งบังเอิญตั้งอยู่ในประเทศซึ่งเป็นคู่อริของสหรัฐ มีการปกครองที่อาจจะเป็นภัยคุกคามต่อระบบการปกครองของสหรัฐอะไรเงี้ย คือมันไม่ผิดรัฐธรรมนูญหรอกสหรัฐหรอกการที่แบน TikTok หรือการบังคับให้ ByteDance ขาย แต่ว่ามันผิดอะต่อจรรยาบรรณของที่ภาครัฐควรจะมีต่อภาคธุรกิจและพลเมือง และจริงๆแล้ว TikTok เนี่ยนะฮะต่อให้มันโอนข้อมูลทั้งหมดที่มันมีให้พรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยนะฮะก็ไม่ช่วยอะไรมากแล้วครับ งานเนี้ยคนอเมริกันเดือดร้อนผู้ประกอบการ คนสร้างคอนเทนต์ คนช้อปปิ้ง เด็กๆเยาวชนทุกคนที่มีความสุขจาก TikTok มันเหมือนจู่ๆในเมืองไทยมีคนไปร้องเรียนให้มีการปิด Facebook หรือปิด X Twitter หรือปิดโซเชียลมีเดียต่างๆ ซึ่งเราใช้อยู่ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี หรือ TikTok เนี่ยคือ ภาครัฐเนี่ยทำในสิ่งที่เลวร้ายทุกเรื่องก็เยอะแยะพอแล้ว ปล้นภาษีประชาชนสร้างโครงการการก่อสร้างซึ่งไม่จำเป็น เอางบประมาณไปซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ซึ่งไม่ได้ใช้กัน หรือไม่ก็ใช้ในการรบในต่างแดนในสงครามซึ่งพลเมืองไม่เห็นด้วย รัฐบาลของหลายๆประเทศเนี่ยทำความชั่วร้ายเยอะแยะมากมาย กรุณาเลิกมายุ่งกับชีวิตประชาชน ทั้งๆที่เราเนี่ยมีความสุขจากการให้บริการของบริษัทเอกชน ที่เขามีนวัตกรรมทางด้านเทคโนโลยีดีๆ พูดตามตรงนะเผลอๆเนี่ยโลกใบนี้จะเจริญมากขึ้นกว่านี้เยอะ ถ้าคุณ eliminate government ทั้งหมดออกไปของทุกประเทศ ถ้าจะมีความเป็นขบฏนิดนึง